การจะมีหุ่นที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่โคตรง่ายนะครับ แค่คุณหยิบดัมเบลขึ้นมาทำท่า curl ทำท่า squat หรือว่าทำท่า lateral raise พวกนี้นะครับผมแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เช่นกินผักกินปลา กินไขมันดี นอนหลับให้เพียงพอ relax ได้ในทุกๆวันอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยหลายคนทำไม่ได้ครับ คนเรานะครับมักจะ struggle กับ task เล็กๆ น้อยๆ พวกนี้นะครับที่มันง่ายที่จะทำแต่ว่าเราก็ทำมันไม่ได้สักทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ หนังสือเล่มนี้ผมซื้อมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ผมยังอ่านไม่จบเลยนะครับ ทั้งๆที่หนังสือมันก็วางอยู่หัวเตียงของผมนะครับ why นะครับทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วทำไมเราไม่สามารถก้าวข้ามนะครับ ความรู้สึกแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดนิสัยแบบนี้ขึ้น แต่ผมนึกออกอยู่ 2 สาเหตุหลักๆนะครับผมซึ่งมันอาจจะ relate ต่อตัวคุณด้วยก็ได้นะครับ สาเหตุแรกนั่นก็คือนะครับภาระหน้าที่นะครับ บางคนนะครับมีภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการนะครับ เช่น เลี้ยงดูครอบครัว หาตังหาเงินนะครับ ผมทำงานเขาอาจจะไม่สามารถเจียดเวลานะครับมาทำในสิ่งนี้ได้ กับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมเป็นอยู่และคุณก็อาจจะเป็นด้วยก็ได้ นั่นก็คือเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำนั้นมันมีแรงจูงใจมากพอที่จะให้เราทำนะครับผมไม่สำคัญมากพอ ซึ่งเรารู้แหละว่าการที่เราหุ่นดีขึ้น หรือว่าเราอ่านหนังสือเล่มนี้จบ มันคงไม่ได้สร้างอะไรให้เราขนาดนั้นนะครับ เช่น ไม่ได้สร้างเงิน ไม่ได้สร้างชื่อเสียง อาจจะสร้างความภูมิใจให้เล็กน้อยนะครับ แต่มันก็เป็น temporary นะครับ แค่ชั่วคราวเท่านั้น แน่นอนนะครับว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้แรงจูงใจที่เราอยากจะทำอะไรพวกนี้มันยิ่งน้อยลง นั่นก็เลยนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าทางลัดครับผม ทางลัดที่ผมหมายถึงก็อย่างเช่น การจ้างโค้ชจ้างครูมาสอนเข้าคอร์สเรียนต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นการทานอาหารเสริมนะครับ ช่วยประหยัดเวลา ซึ่งพวกนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวศึกษาเอง แล้วก็ช่วยลดเวลาตรงนั้นทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ มีเวลาไปเล่นเกมนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะจ่ายไหวนะครับ ยิ่งเป็นคนที่มีภาระดูแลครอบครัวเนี่ย ถ้าจะให้เสียเงินหลักพันไปเสียค่าคอร์สอะไรพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่ามาทำสิ่งที่มันทำได้ง่ายนะครับ แล้วเราไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท นั่นก็คือการแก้ habits หรือว่านิสัยของเรานะครับ ผมคิดว่า habits เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ได้นะครับ แล้วเราแก้มันได้ง่ายด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถทำมันได้ทันทีนะครับ ไม่เสียเงินเลย มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีวินัยนิดนึงนะครับ คุณต้องพยายามทำให้ได้สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำแล้วเลิกทำแล้วเลิกนะครับ มันก็จะวนอยู่ลูปเดิมแบบนี้ต่อไป ซึ่งวันนี้นะครับผมมี habits ที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ช่วยทำให้คุณหุ่นดีได้นะครับผม อย่างน้อยๆก็ประมาณ 70% ของ effort ที่คุณลงแรงไปนะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมได้เลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือกินโปรตีน ผมจะไม่พูดภาษาเนิร์ดนะครับว่ากินโปรตีนมีกรดตัวนู้นตัวนี้นะครับไม่เอานะครับผมจะบอกประโยชน์หลักๆของโปรตีนแล้วกันนะครับ โปรตีนเนี่ยช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับ อันนี้เคยได้ยินตอนเด็กใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ โปรตีนช่วยซ่อมแซมกระดูกกล้ามเนื้อเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับทำให้ฮอร์โมนเราปกติ พูดง่ายๆก็คือทำให้ร่างกายปกตินั่นแหละครับผม สมัยก่อนตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมก็กินโปรตีนแบบปกติเนี่ยแหละครับ กินกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูบวกไข่ดาวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเพียงพอนะ แต่ว่าพอเราเนี่ยอายุมากขึ้นเราแก่นะครับแล้วเราก็ออกกำลังกายด้วยนะครับโปรตีนแค่นั้นเนี่ยไม่เพียงพอต่อเราอีกต่อไปนะครับผมพอเราไม่กินโปรตีนให้พอนะครับมันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า soreness นะครับผมมีอาการเมื่อยล้าต่างๆนะครับผมซึ่งอาการนี้เนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับกว่าจะหายอาจจะเป็นหลายวันหรือเป็นอาทิตย์เลยก็ได้นะครับซึ่งการทานโปรตีนเนี่ยมันก็จะมาช่วย boost recovery ในส่วนนี้นะครับอีกอย่างนะครับผมโปรตีนเนี่ยมันช่วยทำให้เราอิ่มนานมากขึ้น ลองจินตนาการตัวเองกินไข่ไข่ขาว อกไก่หรือว่าเนื้อสัตว์ที่มัน lean ๆดูครับแค่นี้ก็อิ่มแล้วใช่ไหมครับพอการกินโปรตีนมันอิ่มนานใช่ไหมครับผมเราก็จะไม่กินจุกกินจิก พอไม่กินจุกกินจิกเนี่ยเราก็สามารถลดไขมันได้ง่ายนะครับและอันนี้นะครับไฮไลท์สุดๆเลยโปรตีนเนี่ยย่อยยากนะครับพอมันย่อยยากเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานในการย่อยเยอะทำให้การกินโปรตีนเนี่ยมันอ้วนยากกว่าการกินสารอาหารอื่นๆครับผมซึ่งปริมาณโปรตีนที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะประมาณ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ เช่นถ้าคุณหนัก 60 กิโลกินโปรตีนคูณ 1.5 ก็จะเท่ากับ 90 กรัม มันก็จะประมาณอกไก่ 2 ชิ้นกว่าๆครับผม ซึ่งก็ไม่ถือว่าเยอะไม่น้อยไป นี่เป็นนิสัยแรกนะครับที่ผมอยากให้คุณลองนำไปใช้ดูนะครับผม ลองงดพวกเนื้อสัตว์ติดมันหรือว่าพวกขนมหวานๆดูนะครับผม แต่ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกนะครับ คุณยังกินได้ปกติเลย แค่ว่าลองกินให้มัน balance balance ดูนะครับ เอาโปรตีนพวกนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาน่าจะดีนะครับ ต่อมา habits ที่2นะครับนั่นก็คือการออกกำลังกาย หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันยากมันซับซ้อนนะครับ แต่จริงๆ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่ว่าคุณต้องให้ความสำคัญแล้วก็คุณต้องใจถึงนิดนึง definition หรือว่านิยามของการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณต้องไปเข้ายิม 3-4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ มันอยู่ที่ quality ครับ ซึ่งนิยามของ quality ในการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยผมจะแบ่งเป็น 3 ข้อนะครับ ก็จะมี 1 form นะครับ ท่าต้องดี ท่าต้องถูก 2 เทคนิคนะครับ เทคนิคคุณต้องมีนะครับ พวกเทคนิค eccentric slow motion อะไรพวกนี้ 3 ก็คือ intensity นะครับ หรือว่าความเข้มข้นในการออกกำลังกายพวกนี้ มาพูดถึงเรื่องท่านะครับ ท่าหรือว่าฟอร์มในการออกกำลังกายเนี่ย เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าคุณเล่นกล้ามเนื้อมัดนั้นถูกหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าทำท่าเล่น lat pull down อย่างนี้ครับ แต่ไปลงแขนหมดเลยอย่างนี้นะครับ มันก็ ผิดจุดประสงค์ในการใช้ท่านี้นะครับ หรือถ้าคุณจงใจเล่นให้มันโดนกล้ามเนื้อมัดที่คุณ target ก็โอเคครับ ไม่ได้ว่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณคำนึงนะครับ นั่นก็คือถ้าฟอร์มออกกำลังกายของคุณเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ บางทีมันอาจจะบาดเจ็บได้ ส่วนเรื่องของเทคนิคนะครับผมคุณต้องมีการควบคุมนะครับ control weight นะครับ slow down on eccentric อะไรพวกนี้นะครับผมอย่ากระชากอย่ากระแทก weight อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากมันจะไม่ค่อยช่วยอะไรแล้ว มันก็อาจจะทำให้คุณบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ พอคุณบาดเจ็บปุ๊บนะครับผมคุณก็ออกกำลังกายไม่ได้ ก็เป็นผักอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนความเข้มข้นนะครับ หรือว่า intensity เนี่ยผมให้นิยามโดยคุณต้อง train คุณต้อง push ตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะครับ เช่น สมมติครั้งนี้คุณออกกำลังกายทำท่านี้ได้ 6 ครั้ง ครั้งต่อไปคุณต้องทำให้ได้ 7 ครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้พัฒนาทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับ แค่ว่าลองพยายาม push ตัวเองดูนะครับผม และสิ่งที่อยากให้คำนึงก็คืออย่าออมแรงตัวเองนะครับ เช่น ปกติดึงข้อควรจะได้สัก 10 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไปหยุดอยู่ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการทำให้คุณพัฒนาช้านะครับ หรืออาจจะไม่พัฒนาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ได้คิดว่าการออกกำลังกายนั้นมันท้าทายพอนะครับ ฉะนั้นพยายาม push ตัวเองให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าที่สำคัญเลยก็คือ quality นะครับ ยิ่ง quality ดีนะครับ คุณยิ่งใช้เวลาน้อยในการออกกำลังกายนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วย ส่วนในเรื่องของโปรแกรมออกกำลังกายเนี่ย ใจจริงอยากจะบอกว่าเอาที่สะดวกเลย แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนมีเวลาน้อยนะครับผมก็จะให้ไป 3 ท่าหลักๆ แล้วกัน ก็จะมีท่า push up นะครับ ดันพื้น ท่าที่ 2 ก็เป็นท่า pull down นะครับ หรือว่าท่าดึงข้ออะไรพวกนี้นะครับ ท่าที่ 3 ก็คือท่า squat ซึ่ง 3 ท่านี้นะครับเป็นท่าหลักที่หากินได้ตลอดกาลนะครับผม ซึ่งถ้าอยากได้แนวก็ไปดูคลิป full body ที่บ้านที่ผมทำไว้ก็ได้นะครับผม ขายของ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือความสม่ำเสมอครับ พยายามเล่นเวทให้ได้อย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับผมจะได้ผลดีที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของการ cardio นะครับ ถ้าใครชอบ cardio ก็ cardio ให้ได้อย่างน้อยนะครับ 150 นาทีต่อสัปดาห์นะครับผม โดยคุณจะแบ่งทำยังไงก็ได้ครับ เช่น 30 นาที 5 วันอะไรอย่างนี้ หรือจะทำ 60 นาที 3 วันอย่างนี้ก็แล้วแต่คุณเลยครับ อย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการนอนนะครับผม บางคนอาจจะถามนะครับว่าไอ้การนอนเนี่ยมันจะช่วยให้หุ่นดีจริงๆหรอวะ ช่วยได้นะครับผมมันมี paper มีหนังสือมีงานวิจัยรวมถึงประสบการณ์ตัวเองนะครับผมที่บอกเลยว่าการนอนเนี่ยมันช่วยให้หุ่นดีจริงๆนะครับ การนอนเนี่ยมันเผาผลาญแคลอรี่เยอะมากเลยนะครับ ลองไป search อินเทอร์เน็ตดู และอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือการนอนช่วยในเรื่องของการ recover นะครับ ถ้าคุณออกกำลังกายแล้วคุณไม่นอนเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียเวลาโคตรๆนะครับ ถ้าให้เรียงลำดับความสำคัญเนี่ยการนอนมาก่อนเพื่อนนะครับใน 3 ข้อนี้ แต่ถ้าจะบอกว่าให้ไปนอนเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าการนอนที่ผมพูดถึงนี่ก็คือการนอนที่ดีด้วยนะครับ ต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ ไม่ใช่นอนน้อยนะครับ แล้วก็นอนหลับๆตื่นๆอย่างนี้ไม่เอานะครับ นอนเนี่ยอย่างน้อยนอนให้ได้สัก 7-8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พยายามอย่านอนตื่นมากลางดึกอย่างนี้นะครับ เทคนิคสำคัญที่ผมจะให้ไปนะครับ นั่นก็คือพยายามอย่ากินน้ำก่อนนอนนะครับ ไม่งั้นคุณจะลุกมาเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำไปเลยนะครับ พยายามอย่ากินอะไรเลยจะดีกว่าก่อนนอนประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม ฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากหุ่นดีนะครับ คุณต้องนอนแบบมีคุณภาพนะครับ พยายามหัด relax บ้างนะครับ ไม่ใช่บ้าแต่งานนะครับ การที่คุณจะรู้ว่าคุณเครียดหรือไม่เครียดเนี่ย เดี๋ยวไปดูคุณภาพการนอนเองก็ได้ครับ เพราะว่าคุณภาพการนอนเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเครียดหรือไม่เครียด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 3 habits ที่ให้ไปในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ส่วนใครที่มีภาระหน้าที่การงานเยอะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญอยากให้คำนึงก็คือเรื่องของสุขภาพจริง ๆ นะครับผม การที่คุณมีสุขภาพที่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วนะครับผม มันช่วยในเรื่องของ mental health นะครับ physical health นะครับ คิดงานได้นะครับทำงานดี และมันก็สามารถต่อยอดสิ่งต่างๆ ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พูดไม่หมด ก็หวังว่าจะนำไปใช้กันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า หวังว่าจะมีคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ